สวัสดีค่ะ ครูแทมมี่นะคะ วันนี้นะครูแทมมี่มีเคล็ดลับนะคะ เลิกนิสัยชอบเอาใจคนอื่นมาบอกทุกคนนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ฝึกพูดคำว่าไม่นะคะ โดยที่ไม่ต้องหาข้อแก้ตัวมาอธิบายเลยนะคะ แค่บอกเหตุผลไปตรงๆค่ะว่าเพราะอะไรเราถึงบอกว่าไม่ในเรื่องนั้นๆ อย่างเช่นเอ่อถ้าเพื่อนชวนไปเที่ยวกลางคืนนะคะ ก็บอกว่าไม่ดีกว่าเราไม่ชอบเที่ยวแบบนั้นจบอย่างเงี้ยนะคะ โดยที่ไม่จำเป็นต้องอธิบายว่าเอาจริงป่ะที่เที่ยวกลางคืนมีแต่ควันมีแต่กลิ่นบุหรี่มีแต่คนดื่มเหล้าฉันไม่ชอบบรรยากาศแบบนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องยาวยืดขนาดนี้นะคะแค่พูดว่าไม่ดีกว่าแค่นั้นนะคะ ต่อไปคือนะคะทำบางสิ่งเพื่อตัวเองทำสิ่งที่เราอยากทำ เ, เลิกนิสัยที่ อยากทำนะแต่ไม่กล้าเพราะกลัวคนนั้นกลัวคนนี้ว่าอย่าสนใจค่ะทำเลยนะคะ ฝึก เลิกนิสัยที่คนอื่นจะคิดยังไงกับเรานะคืออย่าหลงทำตามคนอื่นนะเพียงเพราะว่าอยากเอาใจคนอื่นนะฉะนั้นนะอยากทำสีผมอยากย้อมผมทำนะคะอยากไปเที่ยวอยากไปดูหนังไปนะคะเป็นตัวของตัวเองนะคะและนะร้องขอในสิ่งที่ตัวเราเองต้องการการที่เราจะบอกความต้องการของตัวเองให้คนอื่นได้รับรู้อ่ะไม่ใช่สิ่งผิดนะคะจริงๆแล้วอ่ะและก็ไม่ได้หมายความว่าเราอ่ะ ออกคำสั่งด้วยนะแต่คือการบอกความต้องการส่วนตัวของเรา และเราก็มีตัวตนด้วยนะคะซึ่งนะตรงนี้เราเองก็จะได้เลิกนิสัยชอบเอาใจคนอื่นไปด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ